บทที่ สิบเอ็ด บุรุษบนเนินเขา บทสุดท้ายที่คัดเอาบางส่วนมาจากบันทึกส่วนตัวของข้าพเจ้านั้น เล่ามาถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม เป็นช่วงเวลาที่เหตุการณ์ประหลาดได้เริ่มขึ้น และพาไปสู่บทสรุปอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน สองถึงสาม วันต่อมา เป็นเรื่องหนักหนาสาหัสที่ข้าพเจ้าจดจำไว้อย่างไม่มีวันลืม และข้าพเจ้าสามารถเล่าได้โดยไม่ต้องอาศัยการจดโน้ตใดๆทั้งสิ้น ดังนั้น ข้าพเจ้าจะเริ่มเล่าตั้งแต่วันถัดมาที่ข้าพเจ้าได้ข้อเท็จจริงที่สำคัญยิ่งสองประการ ประการแรกคือ นางลอร่าลียองแห่งคอมบิเทรซี่เขียนจดหมายถึงเซอร์ชาร์ลส์บาสเกอร์วิล และนัดพบเขาณสถานที่และเวลาที่เขาต้องพบจุดจบอันน่าเศร้า ประการที่สองคือ บุรุษที่สิงซ่อนอยู่ในท้องทุ่งนั้นจะหาพบได้ในกระท่อมหินของมนุษย์โบราณตรงเนินเขา จากข้อเท็จจริงสองข้อนี้ ข้าพเจ้ารู้สึกว่าถ้าข้าพเจ้าไม่สามารถทำให้กระจ่างได้ ข้าพเจ้าคงจะเป็นคนที่หย่อนยานทางสติปัญญา หรือไม่ก็หย่อนความกล้าเป็นแน่ ข้าพเจ้าไม่มีโอกาสบอกบารอนเรื่องที่ข้าพเจ้าทราบเกี่ยวกับนางลียองเมื่อเย็นวันก่อน เพราะหมอมอไทเมอร์อยู่เล่นไพ่กับเขาจนดึก อย่างไรก็ตาม ที่โต๊ะอาหารเช้า ข้าพเจ้าได้บอกเขาถึงเรื่องที่ข้าพเจ้าสืบทราบมา และถามเขาว่าเขาอยากไปเป็นเพื่อนข้าพเจ้าที่คอมบี้เทรซี่หรือไม่ ตอนแรกเขาก็ตือรือร้นที่จะไป แต่เมื่อคิดดูอีกที เราต่างก็เห็นตรงกันว่า ข้าพเจ้าไปคนเดียวจะดีกว่า เพราะถ้าเรายิ่งทำให้การเยี่ยมเยือนเป็นทางการมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้ข้อมูลน้อยลงเท่านั้น ข้าพเจ้าจึงทิ้งเซอร์เฮนรี่ไว้ลำพัง โดยไม่ตะขิดตะขวงใจ และรีบตรงไปยังจุดหมายปลายปลายทางทันที เมื่อถึงคอมบี้เทรซี่ ข้าพเจ้าบอกเพอร์กินให้พักม้าไว้ แล้วข้าพเจ้าก็ไปตามหาสุภาพสตรีที่ข้าพเจ้าต้องการสอบถาม ข้าพเจ้าหาห้องเธอได้ไม่ยาก เพราะอยู่ใกล้ๆนั่นเอง มีหญิงสาวมาพาข้าพเจ้าไปพบ โดยไม่มีพิธีรีตรองแต่อย่างใด เมื่อข้าพเจ้าก้าวเข้าไปในห้องนั่งเล่น สตรีที่นั่งอยู่ตรงหน้าเครื่องพิมพ์ดีดเรมิงตันก็ลุกขึ้นและยิ้มต้อนรับ อย่างไรก็ตาม เธอหน้าเสียเล็กน้อยเมื่อเห็นข้าพเจ้าซึ่งเป็นคนแปลกหน้า เธอนั่งลงตามเดิมและถามจุดประสงค์ที่ข้าพเจ้ามาพบเธอ ความประทับใจแรกของนางลียองก็คือ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่ง นัยน์ตาและผมเธอเป็นสีน้ำตาลเข้ม แก้มของเธอแม้จะตกกระแต่ก็เต็มไปด้วยเลือดฝาดของวัยสาว ข้าพเจ้าต้องย้ำว่านั่นคือความประทับใจครั้งแรกที่มองผ่านๆ แต่เมื่อมองพิษอีกครั้งก็ต้องขอวิจารณ์ใหม่ ใบหน้านั้นมีบางอย่างที่ผิดส่วนความกระด้างในสีหน้า ความแข็ง ซึ่งคงจะเป็นที่นัยน์ตา ริมฝีปากที่ไม่ปิด หรือจะเรียกว่าปากห้อยก็ได้ ทำให้ความงามด้อยลงไป แต่นี่ก็คือความรู้สึกเมื่อมองพิษ ซึ่งในขณะนั้นข้าพเจ้ารู้สึกแต่เพียงว่า ข้าพเจ้ากำลังอยู่ต่อหน้าผู้หญิงที่สวยมากคนหนึ่ง และเธอกำลังถามถึงเหตุผลการมาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเองไม่ทันคิดเรื่องนี้จนกระทั่งเธอถาม ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ออกจะละเอียดอ่อนอยู่สักหน่อย ผมมีความยินดีที่ ข้าพเจ้าพูด ได้รู้จักคุณพ่อของคุณ มันเป็นการเริ่มต้นที่ไม่ได้เรื่องจริงๆและเธอก็ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกเช่นนั้น ไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยระหว่างพ่อกับฉันเธอพูดฉันไม่ได้เป็นหนี้อะไรพ่อและเพื่อนพ่อก็ไม่ใช่เพื่อนฉัน นี่ถ้าไม่ใช่เพราะเซอร์ชาร์ลบาสเกอร์วิลผู้ล่วงลับกับคนอื่นๆที่มีใจเมตตาฉันคงจะอดตายไปแล้วจากสิ่งที่พ่อให้ฉัน ก็เรื่องเซอร์ชาร์ลบาสเกอร์วิลผู้ล่วงลับไปแล้วนี่แหละ ที่ทำให้ผมมาหาคุณ กระบนใบหน้าของเธอดูเหมือนเด่นชัดขึ้นอีก แล้วฉันจะบอกอะไรคุณได้เกี่ยวกับเซอร์ชาร์ลเธอถามนิ้วเธอเริ่มกระวนกระวายอยู่ไม่สุขบนเครื่องพิมพ์ดีดที่เธอหยุดเครื่องไว้ คุณรู้จักท่านใช่ไหมครับ ฉันก็บอกไปแล้วว่าฉันเป็นหนี้ความกรุณาของท่านอย่างมาก ฉันพอเลี้ยงตัวเองได้บ้างในขณะนี้ก็เพราะท่านเข้าใจสถานการณ์ที่ไม่มีความสุขของฉัน คุณเขียนจดหมายติดต่อกับท่านหรือเปล่า เธอมองข้าพเจ้าอย่างรวดเร็วความเกรี้ยวกราดปรากฏอยู่ในตาสีน้ำตาลคู่นั้น ถามแบบนี้มีจุดประสงค์อะไรไม่ทราบเธอถามห้วนๆ จุดประสงค์ก็เพราะไม่อยากให้เรื่องอื้อฉาวแพร่ออกไป ผมมาถามคุณที่นี่ยังดีกว่าปล่อยให้เป็นข่าวแพร่ออกไปจนคุมไม่อยู่ เธอเงียบไป สีหน้าซีดสลดแต่ในที่สุดเธอก็มองข้าพเจ้าอย่างท้าทายและไม่สะทกสะท้าน ก็ได้ฉันจะตอบ เธอพูด คุณจะถามอะไรล่ะ คุณเขียนจดหมายติดต่อกับเซอร์ชาร์ลหรือเปล่า แน่นอนฉันเขียนถึงท่านครั้งหรือสองครั้งเพื่อแสดงความซาบซึ้งในน้ำใจความเอื้ออารีของท่าน คุณมีวันที่ของจดหมายนั่นไหม ไม่มี คุณเคยพบท่านไหมพบครั้งหนึ่งหรือสองครั้งเมื่อตอนท่านมาคอมบิเทรซี่ ท่านเป็นคนสมถะจริงๆท่านเป็นคนที่ทำความดีแบบเงียบๆไม่ต้องการชื่อเสียง ในเมื่อคุณพบท่านน้อยครั้งเขียนจดหมายก็น้อยครั้งแต่ทำไมท่านรู้เรื่องราวของคุณดีจนยื่นมือเข้าช่วยเหลืออย่างที่คุณบอกว่าท่านช่วยน่ะ เธอตอบคำถามที่ข้าพเจ้าคิดว่ายากโดยทันที มีสุภาพบุรุษหลายท่านรู้เรื่องน่าเศร้าของฉันดี และร่วมมือกันช่วยเหลือฉัน คนหนึ่งก็คือคุณสเตเปิลตันเพื่อนบ้านและเพื่อนสนิทของเซอร์ชาร์ล เขากรุณามาก เซอร์ชาร์ลทราบเรื่องของฉันก็จากเขานี่แหละ ข้าพเจ้าทราบมาก่อนแล้วว่าเซอร์ชาร์ลบาสเกอร์วิลได้เคยแต่งตั้งสเตเปิลตันให้เป็นผู้แทนของท่าน ในการจัดการเงินบริจาคในหลายๆโอกาส ดังนั้นคำพูดของสตรีคนนี้จึงน่าจะเป็นความจริง คุณเคยเขียนจดหมายไปไปขอให้เซอร์ชาร์ลมาพบคุณหรือเปล่าข้าพเจ้าถามต่อนางลียองหน้าแดงด้วยความโกรธอีกครั้งหนึ่ง จริงๆนะ นี่มันเป็นคำถามแบบไหนกัน ผมเสียใจครับแต่ผมก็ต้องขอถามซ้ำ งั้นฉันก็ต้องตอบแน่นอนไม่เคย วันที่เซอร์ชาร์ลเสียชีวิตคุณไม่เคยเหรอ หน้าแดงนั้นสลดลงทันที กลายเป็นใบหน้าที่น่ากลัว ริมฝีปากแห้งจนแทบจะพูดว่าไม่ ไม่ได้ ข้าพเจ้าเห็นเธอพูดด้วยตามากกว่าได้ยินด้วยหูด้วยซ้ำ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าความจำคุณคงไม่ดี ข้าพเจ้าพูด ผมยังจำข้อความในจดหมายนั้นได้ เขียนว่าได้โปรดเถอะค่ะ ในฐานะที่ท่านเป็นสุภาพบุรุษ กรุณาเผาจดหมายนี้เสีย และไปพบกันที่ประตูเวลาสี่ทุ่ม ข้าพเจ้าเข้าใจว่าเธอเป็นลม แต่เธอก็สามารถรวบรวมสติไว้ได้ด้วยความพยายามอย่างเต็มที่ เดี๋ยวนี้เราคงหาความเป็นสุภาพบุรุษจากใครไม่ได้เลยสินะ เธอถอนใจ คุณเข้าใจเซอร์ชาลผิดไปแล้วล่ะ ท่านเผาจดหมายทิ้งจริง แต่บางทีจดหมายนั้นก็ยังพออ่านได้ แม้จะถูกเผาไปก็ตาม คุณยอมรับแล้วใช่ไหมว่าคุณเป็นคนเขียน ใช่ ฉันเขียนเอง เธอร้องไห้ คำพูดพรั่งพรูออกมาจากปากของเธอ ฉันเขียนเอง ทำไมฉันจะต้องปฏิเสธด้วย มันไม่มีเหตุผลอะไรที่น่าอับอายเลย ฉันต้องการให้ท่านช่วยฉัน ฉันเชื่อว่าถ้าฉันพูดกับท่าน ท่านคงต้องช่วยฉัน ฉันก็เลยขอให้ท่านออกไปพบฉัน แต่ทำไมต้องดึกขนาดนั้นล่ะ เพราะฉันเพิ่งทราบว่าท่านกำลังจะไปลอนดอนวันรุ่งขึ้น และอาจจะอยู่นานหลายเดือน มันมีเหตุผลที่ฉันไม่สามารถไปที่นั่นเร็วกว่านั้นได้ แต่ทำไมต้องนัดพบกันในสวน แทนที่จะเป็นในบ้าน คุณคิดว่าผู้หญิงสมควรจะไปบ้านชายโสดตามลำพังเวลาดึกๆอย่างนั้นเหรอ ถ้างั้นเกิดอะไรขึ้นตอนที่คุณไปถึง ฉันไม่ได้ไป คุณนายลียอง ไม่ได้ไป ฉันสาบานได้ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวล ฉันไม่ได้ไป มีบางอย่างมาขัดจังหวะทำให้ฉันไม่ได้ไป มีอะไรเหรอ มันเป็นเรื่องส่วนตัว ฉันบอกไม่ได้ คุณยอมรับว่าคุณขอนัดพบเซอร์ชาลในเวลาและสถานที่ที่ท่านเสียชีวิต แต่คุณกลับปฏิเสธว่าคุณไม่ได้ไปตามนัด มันเป็นความจริง ข้าพเจ้าถามเธอกลับไปกลับมา แต่ก็ไม่สามารถจะเค้นอะไรได้มากกว่านั้น คุณนายลียอง ข้าพเจ้าพูด ขณะลุกขึ้นจากการสนทนาที่ยังหาข้อสรุปอะไรไม่ได้ คุณกำลังแบกความรับผิดชอบที่หนักอึ้งไว้ และกำลังทำให้ตัวคุณเองอยู่ในฐานะลำบาก เพราะคุณไม่ยอมพูดอย่างเปิดอกในทุกๆเรื่องที่คุณรู้ ถ้าผมไปขอความช่วยเหลือจากตำรวจ คุณจะลำบากมากที่จะออมชอมกับเขา ถ้าคุณบริสุทธิ์จริง ทำไมคุณถึงปฏิเสธว่าคุณเขียนถึงเซอร์ชาลในวันนั้น เพราะว่าฉันกลัวว่าจะมีการสรุปเรื่องผิดๆ และฉันอาจจะต้องตกเป็นเหยื่อเรื่องอื้อฉาว แล้วทำไมคุณต้องอ้อนวอนให้เซอร์ชาลทำลายจดหมายของคุณด้วย ถ้าคุณได้อ่านจดหมาย คุณก็ต้องรู้แล้วสิ ผมไม่ได้บอกว่าผมได้อ่านทั้งหมด แต่คุณคัดคำพูดของฉันออกมา ผมคัดมาเฉพาะตอนท้ายที่เป็นปัจฉิมลิขิต จดหมายนั้นถูกเผาทิ้งตามที่ผมบอกแล้ว และอ่านไม่ได้ทั้งหมด ผมขอถามอีกครั้ง ทำไมคุณถึงต้องขอร้องเซอร์ชาลให้ทำลายจดหมายที่ท่านได้รับในวันที่ท่านเสียชีวิต มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากค่ะ นั่นก็ยิ่งเป็นเหตุผลที่คุณจะเลี่ยงการสอบสวนของตำรวจ งั้นฉันบอกก็ได้ คุณคงทราบเรื่องความทุกข์ร้อนของฉันมาบ้างแล้ว และคงทราบว่าฉันแต่งงานโดยไม่ได้ไตร่ตรองให้รอบคอบ เป็นเหตุให้ฉันเสียใจอยู่ทุกวันนี้ ผมก็ได้ยินอย่างนั้น ชีวิตฉันต้องได้รับเคราะห์กรรมอย่างไม่หยุดหย่อนจากสามีที่ฉันรังเกียจ กฎหมายก็เข้าข้างเขา และมันก็เป็นไปได้ที่เขาอาจจะบังคับฉันให้อยู่กับเขาต่อไป ตอนที่ฉันเขียนจดหมายฉบับนั้นถึงเซอร์ชาร์ลฉันทราบมาว่าพอจะมีทางที่ฉันจะได้รับอิสรภาพถ้าฉันยอมจ่ายเงินจำนวนหนึ่ง มันคือความหมายทุกๆอย่างสำหรับฉัน ความสงบทางใจ ความสุข ความเคารพตัวเอง ทุกอย่าง ฉันทราบถึงความอบอ้อมอารีของเซอร์ชาร์ลก็เลยคิดว่าท่านได้รู้เรื่องจากปากของฉันเอง ท่านคงจะช่วยฉัน ถ้างั้นทำไมคุณถึงถึงไม่ไปตามนัด เพราะในช่วงนั้นเอง ฉันก็ได้รับความช่วยเหลือจากอีกแหล่งหนึ่ง แล้วทำไมคุณถึงไม่เขียนเล่าเรื่องนี้ให้เซอร์ชาร์ลทราบ ฉันก็คิดจะทำอย่างนั้น พอดีได้พบข่าวการเสียชีวิตของท่าน ในหนังสือพิมพ์ตอนเช้าวันรุ่งขึ้น เรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ช่างปะติดปะต่อกันเข้าเรื่องได้อย่างดี จนคำถามของข้าพเจ้าไม่อาจทำให้เธอสั่นคลอนได้ ที่พอทำได้อย่างเดียวเท่านั้น ก็คือตรวจสอบว่าเธอได้ยื่นร้อง ฟ้องหย่าสามีเธอในเวลาเดียวกับที่เรื่องเกิดเรื่องน่าเศร้านั้นจริงหรือไม่ มันไม่น่าเป็นไปได้ว่าเธอจะกล้าปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ไปคฤหาสน์บาสเกอร์วิล หากเธอได้ไปที่นั่นจริงๆ เพราะแผนการมันน่าจะจำเป็นที่เธอจะต้องไปที่นั่น ซึ่งกว่าจะกลับมาคอมพิวเตอร์ซีได้ก็คงจะเป็นช่วงเช้ามืด และการเดินทางยามวิกาลขนาดนั้น คงจะเก็บเป็นความลับไปไม่ได้แน่ เรื่องจริงเป็นไปได้ว่าเธอพูดความจริงหรือไม่ก็มีความจริงเป็นบางส่วน ข้าพเจ้ากลับมาอย่างงุนงงและท้อแท้ อีกครั้งหนึ่งที่ข้าพเจ้าต้องเจอกับทางตัน ทางซึ่งเคยดูเหมือนจะเป็นทางที่สามารถข้ามทุกเส้นทางไปสู่จุดหมายของภารกิจของข้าพเจ้าได้ อย่างไรก็ตาม ยิ่งข้าพเจ้านึกเห็นหน้าและกิริยาท่าทางของผู้หญิงคนนี้มากเพียงใด ข้าพเจ้าก็ยิ่งรู้สึกว่ามันจะต้องมีบางอย่างที่ถูกปิดบังไว้ จากข้าพเจ้ามากยิ่งขึ้นเพียงนั้น เหตุใดหน้าเธอจึงซีดขนาดนั้น เหตุใดเธอจึงไม่ยอมรับจนกระทั่งจนมุมถึงได้บอกออกมา แล้วเหตุใดเธอจึงอมพนำไว้เมื่อเกิดเหตุอันน่าเศร้านี้ แน่นอนว่าคำอธิบายทั้งหมดของเธอไม่อาจทำให้เธอเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ อย่างที่เธออยากให้ข้าพเจ้าเชื่อ แต่สำหรับขณะนี้ข้าพเจ้าไม่สามารถไปไกลกว่านั้นได้ ข้าพเจ้าต้องหันกลับมาหากุญแจสำคัญอีกดอกหนึ่ง ซึ่งอยู่ท่ามกลางหมู่กระท่อมที่ทำด้วยหินในทุ่งนั้น และนั่นก็นับเป็นทิศทางที่เวิ้งว้างที่สุด ข้าพเจ้าตระหนักดี ขณะนั่งรถม้ากลับ และได้เห็นเนินเขาลูกแล้วลูกเล่าที่เต็มไปด้วยร่องรอยของมนุษย์โบราณ แบรี่มอร์บอกมาอย่างเดียวว่า ชายแปลกหน้าคนนั้นอาศัยอยู่ในกระท่อมร้างเหล่านั้น ไม่หลังใดก็หลังหนึ่ง แต่มันก็มีอยู่นับร้อยกระจัดกระจายอยู่ตามความกว้างยาวของท้องทุ่ง แต่ข้าพเจ้าก็มีประสบการณ์ของตัวเองเป็นผู้นำทาง เนื่องจากข้าพเจ้าได้ประจักษ์มากับนัยตาของตนเองที่เห็นบุรุษผู้นั้น ยืนจังก้าอยู่บนยอดเนินหินแกรนิตสีดำแบล็กทอยอดนั้น ดังนั้นที่นั่นจึงเป็นจุดศูนย์กลางของการค้นหาของข้าพเจ้า จากจุดนั้นข้าพเจ้าจะต้องสำรวจกระท่อมทุกกระท่อมจนกว่าจะได้พบกระท่อมที่ต้องการ ถ้าชายผู้นั้นอยู่ข้างในข้าพเจ้าจะต้องเค้นความจริงออกมาจากปากของเขาให้จงได้แม้จะต้องบังคับจี้ด้วยปืนของข้าพเจ้าก็ตาม เขาเป็นใคร เหตุใดจึงต้องสะกดรอยตามเรามาเป็นเวลานาน เขาอาจจะรอดสายตาเราไปได้ท่ามกลางฝูงคนที่ถนนรีเจนสตรีท แต่เขาจะต้องแปลกใจว่าเขาจะทำอย่างนั้นอีกไม่ได้แล้วในท้องทุ่งที่เปล่าเปลี่ยวนี้ แต่อีกอย่างหนึ่งคือ ถึงข้าพเจ้าจะหากระท่อมของเขาเจอแต่ถ้าเขาเกิดไม่ได้อยู่ข้างในข้าพเจ้าก็คงจะต้องคอยอยู่ในนั้นแม้ว่าจะช้านานเพียงใดก็ตาม คอยจนกว่าเขาจะกลับเข้ามา เขาหลุดจากเงื้อมมือโหมไปได้อย่างหวุดหวิดในลอนดอนครั้งหนึ่งแล้ว มันจะต้องเป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของข้าพเจ้าอย่างแน่นอนที่จะสามารถทำให้เขายอมจำนนได้ในขณะที่ เจ้านายของข้าพเจ้าเคยคว้าน้ำเหลวมาแล้ว ในการสืบสวนเรื่องนี้โชคไม่เข้าข้างเราเลยครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ขณะนี้โชคได้มาเข้าข้างข้าพเจ้าแล้ว และผู้ช่วยส่งข่าวดีนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นนายแฟรงค์แลนด์ผู้มีใบหน้าแดง เคราข้างแก้มสีเทากำลังยืนอยู่นอกประตูสวนของเขาซึ่งเปิดออกสู่ทางใหญ่ที่ข้าพเจ้ากำลังไปอยู่พอดีนั่นเอง สวัสดีหมอวัตสันเขาร้องทักอย่างอารมณ์ดีผิดปกติ คุณน่าจะได้มาพักสักหน่อยแล้วเข้าไปดื่มไวน์แสดงความยินดีกับผมสักแก้วหนึ่ง ความรู้สึกของข้าพเจ้าที่มีต่อเขานั้นดูจะห่างไกลจากความเป็นมิตรหลังจากได้ยินเรื่องที่เขาปฏิบัติต่อลูกสาวของเขาเองอย่างนั้น แต่ข้าพเจ้ากำลังต่อต้องการที่จะส่งเฟอร์กินและรถม้ากลับบ้านอยู่พอดี และนี่ก็เป็นโอกาสเหมาะมากข้าพเจ้าจึงลงจากรถและฝากส่งข่าวถึงเซอร์เฮนรี่ว่าข้าพเจ้าจะเดินกลับบ้านเองให้ทันเวลาอาหารเย็น จากนั้นข้าพเจ้าก็ตามแฟรงค์แลนด์เข้าไปในห้องอาหารของเขา วันนี้เป็นวันที่ดีมากสำหรับผมนับว่าดีที่สุดในชีวิตวันหนึ่งทีเดียวเขาพูดไปหัวเราะไป ผมชนะทีเดียวสองคดีเลยผมตั้งใจแล้วว่าจะสอนคนแถวนั้นให้รู้ซะบ้างว่ากฎหมายต้องเป็นกฎหมาย แล้วที่นี่ก็มีผมอยู่คนหนึ่งละที่ไม่กล้าที่จะประท้วงขึ้นมา ผมเอาประกาศไปติดไว้กลางที่ของตาแก่มิตเทิลตันวันนี้คือทางสาธารณะ ติดมันตรงกลางที่เลยห่างจากประตูบ้านเขาสักร้อยหลาได้ คุณคิดว่าไง เราต้องสั่งสอนไอ้พวกคนใหญ่คนโตนี่ซะมั่งว่ามันไม่มีสิทธิ์จะไปย่ำยีสิทธิของชาวบ้านไอ้พวกระยำ อีกคดีหนึ่งผมไปปิดป่าที่พวกชาวบ้านเฟิร์นเวอร์สตี้ชอบปิกนิกกัน ไอ้พวกนรกเนี่ยชอบคิดว่ากฎหมายที่ดินไม่มี อยากจะไปมั่วสุมกินข้าวกล่องกินเหล้ากันที่ไหนก็ได้ ไปเจอวันแบบนี้อีกเลยตั้งแต่ครั้งที่ผมฟ้องเซอร์จอห์นมอร์แลนด์ฐานบุกรุกไปยิงกระต่ายในที่ของตัวเอง คุณทำได้ยังไงน่ะ ไปดูในตำราสิ การอ่านหนังสือกฎหมายน่ะไม่เสียหายหรอก คดีแฟรงค์แลนด์ฟ้องเมอร์แลนด์ศาสตร์แห่งควีนเบน ผมเสียไปสองร้อยปอนด์แต่ผมก็ชนะคดี คุณได้ประโยชน์อะไรเหรอ เปล่าหรอก ไม่ได้อะไร ผมภูมิใจที่จะบอกว่าผมไม่มีส่วนได้เสียในเรื่องนี้ ผมทำไปเพราะสำนึกในหน้าที่ของพลเมืองดีเท่านั้น แล้วผมก็ไม่สนใจเลยด้วย ถ้าพวกชาวบ้านเฟิร์สเวสตี้จะเผาหุ่นรูปผมคืนนี้ ผมบอกตำรวจเมื่อคราวที่แล้วที่พวกนั้นทำแบบนั้น ให้ตำรวจไปหยุดการกระทำที่น่าอายแบบนั้น แต่พวกตำรวจที่นี่ก็ไม่ได้เรื่องได้ราว ไม่ให้ความคุ้มครองผมทั้งๆที่ผมมีสิทธิ์ คดีแฟรงค์แลนด์ฟ้องเจริน่าคงจะเอาเรื่องนี้มาพูดถึงความสนใจของคนบ้าง ผมบอกพวกเขาว่าคงจะมีสักวันหนึ่ง เขาจะต้องเสียใจที่ปฏิบัติต่อผมอย่างนั้น แล้วตอนนี้คำพูดของผมก็เป็นจริงขึ้นมาแล้ว ยังไงหรือคุณ ข้าพเจ้าถาม ชายชราแสดงท่าเป็นผู้ทรงภูมิอย่างเต็มที่ เพราะผมสามารถจะบอกพวกเขาได้ในสิ่งที่พวกเขาต้องการรู้อย่างมากไงล่ะ แต่ไม่มีอะไรจะทำให้ผมคิดจะช่วยไอ้ระยำนั้นหรอก ข้าพเจ้ากำลังคิดหาทางที่จะไม่ร่วมในการนินทากาเลของเขาอยู่พอดี แต่ขณะนี้ข้าพเจ้ากลับคิดอยากฟังเรื่องมากขึ้น ข้าพเจ้าพอจะเรียนรู้และเข้าใจธรรมชาติของเขาที่ชอบทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม จนพอเข้าใจว่าถ้ายิ่งแสดงความสนใจมากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งไม่ไว้วางใจเท่านั้น คงจะเป็นคดีบุกรุกอีกละสิ ข้าพเจ้าพูดทำเป็นไม่สนใจนัก อาฮะพ่อหนุ่ม เรื่องมันมีความสำคัญมากกว่านั้นเยอะ เรื่องไอ้นักโทษแหกคุกในทุ่งไง ข้าพเจ้าสะดุ้ง คงไม่ได้หมายความว่าคุณรู้ว่ามันไปหลบอยู่ไหนนะฮะ ข้าพเจ้าพูด ผมก็ไม่รู้ที่ซ่อนแน่นอนของมันหรอก แต่ผมแน่ใจว่าผมสามารถบอกตำรวจจนจับตัวมันได้ก็แล้วกัน คุณไม่เคยเอะใจเลยหรือ ว่าวิธีที่จะจับมันได้ก็คือหาให้พบว่ามันได้อาหารจากไหน แล้วเราก็จะสาวไปถึงตัวมันได้ ดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใกล้ความจริงเข้าไปอย่างน่ากลัวทีเดียว ไม่มีปัญหา ข้าพเจ้าพูด แต่คุณรู้ได้ยังไงว่ามันอยู่ในทุ่งนี้ ผมรู้สิ เพราะผมเห็นกับตาเลย เจ้าคนที่เอาอาหารไปให้มัน ข้าพเจ้าใจหายวาบแทนแบรี่มอร์ การตกอยู่ในเงื้อมมือของตาแก่จอมหาเรื่องคนนี้ เป็นภาวะที่เหลือทนจริงๆ แต่ประโยคต่อไปของเขาเหมือนยกภูเขาออกไปจากอกข้าพเจ้าไม่มีผิด คุณคงจะแปลกใจว่าคนที่เอาอาหารไปให้มันเป็นเด็กผู้ชาย ผมเห็นเด็กคนนั้นทุกวันจากกล้องส่องทางไกลของผมบนหลังคา เด็กจะมาทางนี้และเวลานี้ทุกวัน แล้วมันจะไปหาใครถ้าไม่ใช่เจ้านักโทษนั่น นับว่าเป็นโชคแท้ๆ อย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้าก็พยายามเก็บความสนใจไว้ไม่แสดงออกมา เด็กหรือ แบรี่มอร์เคยบอกว่าชายแปลกหน้าในทุ่งมีเด็กไปส่งอาหารให้เขา มันเป็นเรื่องของชายแปลกหน้าคนนั้นต่างหาก ไม่ใช่นักโทษหรอกที่แฟรงค์แลนด์บังเอิญไปเห็นเข้า ถ้าข้าพเจ้าสามารถทำให้เขาบอกสิ่งที่เขารู้ออกมาได้ มันคงจะช่วยข้าพเจ้าไม่ต้องไปเหน็ดเหนื่อยค้นหา ค้นคว้าให้ลำบาก แต่การแสดงท่าที ทำท่าไม่สนใจและไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้นักเป็นไพ่ใบสำคัญที่ข้าพเจ้าต้องเล่น ผมว่ามันอาจจะเป็นลูกคนเลี้ยงแกะในทุ่งเอาอาหารไปให้พ่อเขาก็ได้ ความขัดแย้งแม้เพียงเล็กน้อยก็สามารถจุดไฟในตัวตาแก่บ้าอำนาจคนนี้ได้เขามองข้าพเจ้าอย่างเกรี้ยวกราดหนวดเคราสีเทาของเขาดูแข็งเป็นหนวดแมวยามโกรธขึ้นมาทันที ให้ตายเถอะเขาพูดชี้มือไปในทุ่งกว้างข้างนอกคุณเห็นเขาแบล็กสทอร์ไกลออกไปโน่นใช่ไหม แล้วคุณก็ต้องเห็นเนินเขาเตี้ยๆที่พุ่มไม้เต็มไปด้วยหนามแหลมบนเนินเขาถัดมา มันเป็นส่วนที่เป็นหินแข็งที่สุดของพื้นที่ในทุ่งทั้งหมด ที่แบบนั้นน่ะหรือที่คนเลี้ยงแกะจะใช้เป็นที่พัก ความคิดของคุณนี่พิลึกจริงๆข้าพเจ้าเลยต้องยอมรับอย่างอายๆว่าข้าพเจ้าพูดไปโดยไม่รู้ความจริงการยอมรับของข้าพเจ้าทำให้เขาพอใจบอกความลับของเขาต่อไปอีกคุณต้องแน่ใจสิว่าผมจะต้องมีเหตุผลพร้อมมูลก่อนที่จะลงความเห็นใดๆ ผมเห็นเด็กผู้ชายคนนี้หลายหนมากับผ้ากับห่อผ้าของเขาทุกวัน บางทีวันละสองหนด้วย แล้วผมก็ยังเอ๊ะเดี๋ยวก่อนหมอวสันต์นี่ตาผมฝาดไปหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรไหวๆอยู่ที่เนินเขานั่นจริงๆตอนนี้ ใกล้ออกไปหลายไมล์ข้าพเจ้ามองเห็นจุดสีดำเล็กๆตัดกับสีเขียวคล้ำและสีเทาอย่างชัดเจน มาสิมาแฟรงค์แลนด์ร้องวิ่งขึ้นบันไดไปชั้นบนคุณจะได้เห็นกับตาตัวเองจะได้ตัดสินได้สักที กล้องส่องทางไกลเจ้าเครื่องมือที่สอดรู้สอดเห็นนั้นตั้งอยู่บนขาอย่างสามขาบนหลังคาบ้าน ในส่วนที่ปูเรียบด้วยแผ่นตะกั่วแฟรงค์แลนด์ประกบนัยน์ตาเข้ากับกล้องและร้องออกมาด้วยความพอใจเร็วหมอวัตสันเร็วเข้า ก่อนที่เด็กจะข้ามเขาไปซะก่อน เขาอยู่ที่นั่นจริงๆเด็กผู้ชายคนนั้นมีห่อผ้าเล็กๆแบกไว้บนไหล่ของเขาเดินช้าๆขึ้นไปบนเนินเขา เมื่อไปถึงยอดเนินข้าพเจ้าก็มองเห็นเขาเดินเร่อร่าอยู่ในชุดเสื้อผ้าผ้าเก่าๆแล้วหยุดมองไปรอบๆทำท่าลับๆล่อๆเหมือนกลัวจะมีใครตามมาแล้วเขาก็เดินลงเนินหายลับไป ไงล่ะผมพูดถูกไหม จริงๆนั่นล่ะเป็นเด็กผู้ชาย ดูเหมือนจะแอบเอาของไปส่ง แล้วของที่ส่งนั้นแม้แต่พวกตำรวจโง่ๆก็คงทายถูกว่าเป็นอะไร แต่พวกตำรวจจะไม่มีวันรู้จากปากของผมหรอก แล้วผมก็ต้องขอให้คุณปิดเป็นความลับด้วยหมอวัตสันห้ามพูดไปเด็ดขาดเข้าใจนะ คุณจะเอาอย่างนั้นก็ได้พวกตำรวจอยากทำไม่ดีกับผมน่าเสียดายความจริงปรากฏออกมาเมื่อไหร่ในคดีแฟรงค์แลนด์ฟ้องเจรีน่าผมว่ามันจะต้องขายหน้าเขาไปทั้งประเทศเลย ไม่มีอะไรจะมาทำให้ผมเปลี่ยนใจช่วยพวกตำรวจได้หรอก พวกเขาแคร์แค่ตัวผมเท่านั้นเรื่องที่พวกบ้านั่นเผาหุ่นผมยังไงเขาไม่สนใจ อ้าวอย่าเพิ่งไปสิช่วยดื่มไวน์ให้หมดก่อนนะเป็นการฉลองโอกาสที่ยิ่งใหญ่วันนี้ แต่ข้าพเจ้าก็ปฏิเสธคำชวนของเขาและพูดให้เขาเปลี่ยนใจที่จะไปส่งข้าพเจ้าที่บ้านได้สำเร็จข้าพเจ้าเดินมาตามทางตราบเท่าที่เขายังจับตามองข้าพเจ้าอยู่แต่หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็เดินแยกออกข้ามทุ่งมุ่งหน้าไปยังเขาหินลูกนั้นที่เด็กผู้ชายคนนั้นเดินลับไป ทุกอย่างดูจะเข้าข้างข้าพเจ้าและข้าพเจ้าก็สาบานว่าข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้ความเหน็ดเหนื่อยหรือการสิ้นความอดทนเข้ามาทำให้ข้าพเจ้าต้องพลาดโอกาสที่โชคได้ประทานให้ข้าพเจ้าในครั้งนี้เลย เมื่อข้าพเจ้าไปถึงยอดเนินเขาพระอาทิตย์กำลังตกพอดีและไหล่เขาที่ยาวออกไปเบื้องล่างของข้าพเจ้านั้นดูเป็นสีเขียวทองอยู่ด้านหนึ่งและเป็นเงาสีเทาอยู่อีกด้านหนึ่งหมอกลอยต่ำอยู่เหนือขอบฟ้าไกลๆมองเห็นรูปร่างแปลกตาของภูเขาแบลลิเวอร์และไวเซนทอร์โผล่อยู่เหนือเมฆ เหนือเนินที่กว้างใหญ่นั้นปราศจากศัพท์สำเนียงและความเคลื่อนไหวใดๆ นกสีเทาใหญ่ตัวหนึ่งคงเป็นนกนางนวลหรือนกเป็ดน้ำบินลอยตัวอยู่บนฟ้าสีฟ้า ทั้งนกทั้งข้าพเจ้าดูเหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างเดียวที่อยู่ระหว่างท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ และท้องทุ่งที่แห้งแล้งเป็นทะเลทรายอยู่เบื้องล่าง ภาพความแห้งแล้งความรู้สึกที่โดดเดี่ยวและภารกิจที่ลึกลับและเร่งด่วนของข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกหนาวจับใจไม่มีเด็กชายผู้นั้นให้เห็นแต่เบื้องล่างของข้าพเจ้าลงไปในเนินเขาทั้งหลายที่มีหน้าผาเป็นหินตั้งอยู่นั้น มีกระท่อมหินเก่าๆตั้งล้อมวงกันอยู่และท่ามกลางหมู่กระท่อมนั่นเองตรงใจกลางของวงล้อมนั้นมีกระท่อมซึ่งยังคงมีหลังคาพอเป็นที่กำบังแดดฝนได้อยู่หลังหนึ่ง ข้าพเจ้ามอง ด้วยใจเต้นระทึกที่นี่แหละคงจะเป็นที่ซ่อนตัวของบุรุษแปลกหน้าคนที่ข้าพเจ้ากำลังค้นหา ในที่สุดข้าพเจ้าก็ย่างเข้าไปเหยียบส่วนที่น่าจะเรียกว่าเป็นด่านหน้าของที่หลบซ่อนของเขา ความลับของเขาตกอยู่ในกำมือของข้าพเจ้าแล้ว ขณะเข้าไปใกล้นั้นข้าพเจ้าเดินอย่างเบาที่สุดแบบเดียวกับที่สเตเปิลตันจะเดินเมื่อย่องเข้าไปหาเหยื่อคือผีเสื้อที่เกาะนิ่งอยู่กับ อยู่ชั้นใดก็ฉันนั้น ข้าพเจ้ารู้สึกพอใจมากที่เห็นว่าที่นี่ได้ถูกใช้เป็นที่หลบซ่อนอยู่จริงๆทางเดินกว้างๆท่ามกลางหินก้อนโตๆนำไปสู่สวนที่เปิดออกมีลักษณะเดียวกับประตูเก่าๆที่ดูทรุดโทรม ทุกอย่างเงียบเชียบวังเวงเจ้าคนแปลกหน้าคงหลบอยู่ในนั้นหรือไม่ก็กำลังเดิน ด้อมๆอยู่กลางทุ่งประสาทข้าพเจ้าถูกกระตุ้นด้วยความรู้สึกตื่นเต้นเตรียมพร้อมเมื่อโยนบุหรี่ทิ้งแล้วข้าพเจ้าก็เอื้อมมือไปจับปืนรีวอลเวอร์ไว้ย่องอย่างรวดเร็วไปที่ปากประตูมองเข้าไปข้างในที่นั่นว่างเปล่า แต่ก็มีร่องรอยเพียงพอที่จะบอกได้ว่าข้าพเจ้าไม่ได้ตามกลิ่นมาผิดๆที่นี่แหละคือที่ที่ชายผู้นั้นอาศัยอยู่มีผ้าห่มม้วนอยู่ในถุงกันน้ำวางอยู่บนแผ่นหินท่อนยาว แผ่นเดียวกับที่มนุษย์ยุคหินใหม่เคยใช้เป็นที่อาศัยนอน ขี้เถ้าจากกองไฟสุมอยู่บนตะแกรงหยาบๆใกล้ๆนั้นมีเครื่องใช้ประกอบอาหารวางอยู่กับถังน้ำที่มีน้ำอยู่ราวครึ่งถัง กองกระป๋องอาหารที่ว่างว่างเปล่าแสดงว่ามีคนมาอยู่ที่นี่ได้สักพักหนึ่งแล้ว และขณะที่นัยน์ตาข้าพเจ้าเริ่มชินกับความมืดข้าพเจ้าก็เห็นไฟแช็กลายหมากรุกกระทะและขวดเหล้าที่ยังมีเหล้าค้างอยู่ราวครึ่งขวดวางอยู่ตรงมุมตรงกลางกระท่อมมีหินแผ่นเรียบที่ใช้แทนโต๊ะและบนหินแผ่นนี้มีถุงผ้าวางอยู่แน่นอนว่าเป็นถุงเดียวกับที่ข้าพเจ้าเห็นจากกล่องส่องทางไกลบนบ่าของเด็กชายผู้นั้น ในห่อผ้ามีขนมปังหนึ่งก้อนสตูลิ้นกระป๋องหนึ่งและลูสพีชกระป๋องอีกสองกระป๋องขณะที่ข้าพเจ้าวางมันลงหลังจากตรวจตราดูแล้วหัวใจข้าพเจ้าก็เต้นระทึกเมื่อเห็นว่าข้างใต้นั้นมีเศษกระดาษที่เขียนด้วยลายมือวางอยู่ ข้าพเจ้าหยิบมันขึ้นและนี่คือข้อความที่เขียนหยาบๆด้วยดินสออ่านได้ว่าหมอวัตสันไปคอมบี้เทรซี่มา ข้าพเจ้ายืนถือกระดาษอยู่ในมือนิ่งอยู่นานนึกถึงความหมายในข้อความที่เขียนนี้ ถ้าอย่างนั้นมันก็คือข้าพเจ้านี่เอง ไม่ใช่ ไม่ใช่เซอร์เฮนรี่ที่ถูกมนุษย์ลึกลับนี่สะกดรอยตาม เขาไม่ได้ตามด้วยตัวเองแต่เขามีลูกมืออาจเป็นเด็กชายผู้นั้น และนี่คือรายงานของเด็กมันเป็นไปได้ว่าข้าพเจ้าถูกจับตามองและดูรายงานพฤติกรรมนับตั้งแต่ก้าวแรกที่ข้าพเจ้าเหยียบย่างเข้ามาในท้องทุ่งแห่งนี้ จึงทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนมีกระแสบางอย่างที่มองไม่เห็นมีตาข่ายที่ค่อยๆต้อนเราให้ ให้เขาไปอย่างชาญฉลาดและนุ่มนวลโอบล้อมเราอยู่อย่างแผ่วเบาซึ่งกว่าเราจะรู้สึกตัวเราก็ได้เข้าไปพัวพันติดกับมันเข้าแล้ว เมื่อมีรายงานได้หนึ่งฉบับก็แปลว่ามันจะต้องมีได้อีกหลายฉบับดังนั้นข้าพเจ้าจึงมองหาไปรอบๆกระท่อมอย่างไรก็ตามก็ไม่มีรายงานแบบนั้นให้เห็นอีกทั้งข้าพเจ้าก็ไม่พบร่องรอยใดๆที่สามารถบอกได้ถึงลักษณะหรือความตั้งใจของบุรุษผู้เข้ามาอาศัยอยู่ในที่พิสดารแห่งนี้ นอกจากว่าเขาจะเป็นคนที่มีพฤติกรรมแบบเถื่อนๆซึ่งไม่สนใจกับความสุขสบายในชีวิตเอาเสียเลย เมื่อข้าพเจ้านึกถึงฝนที่ตกอย่างแรงและหลังคาที่ไม่น่าจะบังฝนได้มากนัก ข้าพเจ้าก็ยิ่งเข้าใจถึงความปรารถนาแรงกล้าไม่สั่นคลอนของเขาที่ทำให้เขาจำต้องหลบซ่อนอยู่ในสภาพที่กันดารเช่นนี้ เขาเป็นศัตรูที่จองล้างเราหรือเป็นผู้พิทักษ์เรากันแน่ ข้าพเจ้าสาบานว่าจะไม่ออกไปจากกระท่อมนี้จนกว่าจะรู้ความจริง ภายนอกกระท่อมดวงอาทิตย์ลอยต่ำและท้องฟ้าฝั่งตะวันตกก็โชติช่วงด้วยสีแดงและสีทอง เงาสีแดงสะท้อนลงไปในบึงที่อยู่กลางหนองน้ำกริมเพนไม ซึ่งอยู่ไกลออกไปส่วนด้านโน้นคือหอคอยสองหอแห่งคฤหาสน์บาสเกอร์วิลห่างออกไปเห็นรางๆอยู่ในควันที่ลอยขึ้นมานั่นคือหมู่บ้านกริมเพนกึ่งกลางระหว่างที่ทั้งสองแห่งก็คือบ้านของสเตเปิลตัน ซึ่งอยู่ด้านหลังเนินเขา ทุกอย่างแลดูงดงามสดชื่นและเงียบสงบอยู่ในแสงสีทองยามเย็นอย่างไรก็ตามขณะที่ข้าพเจ้ามองภาพนั้นในใจของข้าพเจ้าไม่ได้สงบไปตามธรรมชาติที่เห็นเลยแต่กลับหนาวสะท้านไปกับความอ้างว้างเมื่อนึกถึงหรือคิดถึงสิ่งที่จะต้องเผชิญหน้าที่กำลังเข้ามาใกล้ ด้วยประสาทที่หวาดผวาและความตั้งใจที่แน่วแน่ข้าพเจ้านั่งอยู่ในความมืดด้านในสุดของกระท่อมรอคอยการกลับมาของเจ้าของด้วยความอดทน และในที่สุดข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงเขา เสียงรองเท้าบูทกระทบหินดังมาแต่ไกล ก้าวแล้วก้าวเล่าใกล้เข้ามา ข้าพเจ้าหดตัวอยู่ในในมุมมืด มือกุมปืนในกระเป๋า ตั้งใจอย่างแน่วแน่ ที่จะไม่ให้เขาเห็น จนกว่าข้าพเจ้าจะมีโอกาสได้เห็นบุรุษแปลกหน้าผู้นี้ก่อน เสียงนั้นเว้นระยะไปนาน แสดงว่าเขาหยุดอยู่ และแล้วเสียงฝีเท้าก็ก้าวใกล้เข้ามาอีก เงาดำพาดลงมาที่ปากกระท่อม เย็นนี้อากาศดีมากทีเดียววัตสันเพื่อนยาก เสียงที่คุ้นหูข้าพเจ้าอย่างมากเอ่ยขึ้น ผมว่าคุณออกมาข้างนอกจะสบายกว่าอยู่ข้างในเยอะเลย